สวัสดีเพื่อนๆรอบดึกจ้ะ ต้มข้าวต้ม <laughs> เฝ้าพ่อใหญ่ไหมพ่อใหญ่เพิ่นบ่ทันนอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน 4 ทุ่มจ้ะเลยกินข้าวต้ม มาออกเก็บมื้อนี้บ่ทันออกแม่นบ่เพื่อนๆมาเด้อกินข้าวต้มกับผัดหมูสามชั้นใส่อัน ผักกาดดองจ้ะเนี่ย ผัดแห้งๆเพื่อนๆที่คือคนจีนก็ <laughs> อ้วนกับซามันบ่มีเวลาพักผ่อนหรอกเพื่อนๆบ่มีเวลาพักผ่อนนอกจากสิใกล้สิแจ้ง เพราะเพิ่นเข้าห้องน้ำดุ ก็ปล่อยผู้เดียวบ่ได้จ้ะเพื่อนๆแล้วก็คอยบ่อยากให้ไปโรงพยาบาลซ้ำซ่าอีก เพราะก็ต้องเบิ่งทุกวินาที ก็เลย ต้องมาต้มข้าวต้มกินจ้ะตอนแรกว่าสิบ่กินข้าว มันหิว มันหิวเพื่อนๆก็เลยต้องมากิน อากาศก็เย็นนะ หอมแซ่บได้เพื่อนๆ ผัดแห้งๆ ปกติก็ว่าสิทอด หมูสามชั้นก่อน แล้วก็ผัด ผักกาดดองให้มัน ออกสีดำๆแล้วก็เอามาปูทับ แล้วกินกับไอ้ทองม้วนแซ่บ หั่นแต่หั่นหมูบางๆต้องหั่นหมูบางๆสไลด์ แซ่บ พ่อใหญ่เบิ่งการ์ตูน ก็เด็กน้อยล่ะบางเที่ยก็ตามใจเพิ่นจ้ะ ยังดีข่อยบ่ติดโทรทัศน์ แต่ติดก็มีคนละเครื่องอยู่ แต่มันเปิดแสงกันมันก็คือว่าล่ะเพื่อนๆจะมีเครื่องเดียวกับพ่อข้างล่างทั้งเทิงข่อยเอาลงไปหมด ให้คนหมดเพื่อนๆอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาให้กันได้จ้ะพวกทีวีพวกตู้เย็นตู้หยัง ของเก่า มือสองจังซี้ คือรถมือสองมือหยังนี่ก็บ่แพงเพื่อนๆ แต่ภาษีมันแพง ภาษีจ้ะจ้ะ ข้อยอยากกินหนามเดียบเพื่อนๆ ฮู้ ถ้ากินอาหารจีนคือสิฮู้ชื่อเนาะ หนามเบ็ด ผัดใส่หมูสับแหม หนามเบ็ดคือหมูลูกไอ้ดำๆ แหม เค็มเค็มลูกเดียวนี่ เห็นบ่ คนจีนเขากินหนามเดียบลูกเดียวอะ เขาอมแล้วเขาก็คายแล้วก็กิน ข้าวต้มสามถ้วย หนามเดียบลูกเดียว อิ่มเลย ลูกดำๆ แหมเพื่อนๆ หนามเดียบ เอิ้นหนามเดียบ ก็อันนี้ข้าวต้มมันฮ้อนนังเด้เพื่อนๆ กินบ่ทันได้มันฮ้อน <laughs> เดี๋ยวสิราดลิ้น บ่มีหยังดอกเพื่อนๆ <laughs> คือพ่อใหญ่บ่ทันนอนก็เลยแบบมันกินถ่วงเวลาพ่อใหญ่แหม เดี๋ยวจักชั่วโมงหนึ่งค่อยเอาเพิ่นไปนอน เที่ยงคืนแล้วเด้เพื่อนๆ ตามใจเพิ่นแน่ๆ ให้เพิ่นนั่นแบบว่าร่าเริงนะ บ่ได้บังคับ บังคับคือโรงพยาบาล กินแล้วก็นอนเตียง กินแล้วก็นอนเตียง แล้วทีนี้มันแบบเพิ่นเฮ็ดให้ผู้เฒ่าอันนั้น หลายหลายเพื่อนๆ ตอนนี้หลายหลายอยู่โรงพยาบาลผู้เฒ่า น่าสงสารมากๆ เลย ตอนที่เขาประท้วงอันรถพยาบาลเขาสิเอาเงินขึ้นน่ะ มันเลยเฮ็ดให้ผู้เฒ่าป่วยหลาย ช่วงหน้าหนาวจะเป็นจั่งซี้เพื่อนๆ ช่วงหน้าหนาวจั่งซี้ กับผู้เฒ่า อันนี้เสียงอันโต๊ะเด้อเพื่อนๆ มือยายไปถูกบ่แม่นเสียงตด อัน เวลาอันคนบ้านเฮาเนาะอยากมาเฮ็ดงานน่ะ เรียนภาษาอังกฤษให้เก่งๆ โลดจ้ะเพื่อนๆ งานเลี้ยงผู้เฒ่าเงินสิดีจ้ะ พากันเรียนโลด ปีนี้มันอาจสินั่น อาจปีหน้าแต่งานอาจสิหลาย เพราะบ่มีโควิด แต่เฮาก็ระวัง ปิดแมส ปิดแมสจ้ะ เรียนมาหลายๆ โลดจ้ะเพื่อนๆ ศิลปินอินเดียเขามาเฮ็ดงานทั้งเลี้ยงผู้เฒ่าทั้งนั้น เงินดีๆ ถ้าว่าเมื่อยบ่ มันก็บ่เมื่อยดอกจ้ะ เฮาก็หาเวลานั่ง นั่งเบิ่งเฝ้าเพิ่นแค่นั้นล่ะ เลี้ยงผู้เฒ่าคือกัน เฝ้าบ่ให้เขาล้ม เวลาเขากินของก็เฮ็ดให้เขาสะอาดแหน่เนาะ เพื่อนๆ ให้สะอาดแหน่ เพราะว่าเขาบ่ฮู้เรื่อง เขาบ่ฮู้เรื่องว่ามันเลอะ เขาบ่ฮู้เรื่องว่าอันนั้น เวลาเอาข้าวไปให้กินเขาว่าบ่ เขาก็บ่ฮู้เรื่อง บางเทื่อก็พยายามป้อนเขาอะ สิดีกว่า คือหมู่ไปเบิ่งอันผู้เฒ่าโฮมแคร์แหม ไปเบิ่งแม่ผัวเขานั่นเนาะ ก็ว่าผู้เฝ้าว่า อันนี้ข้อยก็บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อ ผู้ใดที่เบิ่งคนเฒ่าก็ ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อนๆ มันน่าสงสารจ้ะ ผู้เฒ่าเขาบ่ฮู้เรื่องจ้ะ เช็ดให้เขาโลด เฮาละกินเงินเดือนละแหมเนาะ ข้อยบ่ด่าได้เด้อ อย่ามาดราม่ายายแอดเด้อ เพราะอันนี้ข้อยยายแอดเคยไปเยี่ยมก็เห็นเพื่อนกับหมู่เพิ่นน่ะ แต่พ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลข้อยก็ยังได้ฮ้องไห้ เขาบ่ยอมเช็ดให้ เขาบ่ยอมติดกระดุมเสื้อให้ ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ แล้วมันบ่เป็นปอดบวมสิอยู่เหรอผู้เฒ่า ต้องยอมรับตรงนี้นะ คนเบิ่ง มันน่าสงสารจ้ะ เขาบ่ฮู้เรื่อง เขาฮู้เรื่องเขาบ่เฮ็ดดอก เขาบ่ฮู้เรื่องแล้ว ก็คือเด็กน้อยประมาณ 2 ขวบ 3 ขวบนั่นล่ะ เว้าแล้วก็เถียง เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าบางคนอยู่เบิ่งลูกหลานอยู่บ้าน กูสิเอากระสอบมวยใส่มือติเนาะ ตีชกต่อยบางคนน่ะ ต้องเอากระสอบ เอาถุงมือมาสวมให้ เพราะว่าตี ชกมวยเฮา ต้องหาผัวฝรั่งดอก เฮ็ดเรื่องมาเฮ็ดงานโลด ผู้ชายก็ดี ผู้หญิงก็ดี เขารับกันทั้งนั้นล่ะ แล้วเฮาฮู้ภาษาเว้า ภาษาเขียน 2 ปีครึ่ง ได้เงินไปเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่กัน เพื่อนๆ เชื่อยายแอดเถาะ ฮู้เรื่องหยังอีหลีเพื่อนๆ คือข้อยซื้อเค้กมาไว้ ข้อยก็ตัดให้เทื่อละชิ้น เออ มื้อนี้กินเค้กนะ แล้วข้อยก็ซื้อช็อกโกแลตมา ข้อยก็ตัด บอกให้กินก็กิน บอกว่า เออ เจ้ากินแค่นี้นะ ก็กินแค่นี้อีหลี คือเด็กน้อยไง เดี๋ยวกินเดี๋ยวมันจะกลางคืนมาเป็นอิหยังมา สิได้ไปโรงพยาบาลอีก มันสิยาก ก็เพิ่นก็เชื่อ เห็นแล้วสงสาร คนบ่เคยนอน คนบ่เคยใส่เสื้อต้องปิดกระดุมมิดชิด ไปอยู่โรงพยาบาล กระดุมก็บ่ปิดให้เงาะ กางเกงก็หลุดตูด แพมเพิร์สก็บ่ใส่ ใส่อันกางเกงในอันบางๆ เป็นหูๆ แหม เพื่อนๆ จ๋า ข้อยเห็นแล้วข้อยฮ้อง อดฮ้องบ่ได้ ห้องละห้าคน ตอนนี้มันบ่มีห้อง มันจะล้นไปข้างนอก หน้าห้องละ มีแต่ผู้เฒ่าเอาโลด 70 ไป 90 สิส่วนหลายสิล้มแหมเพื่อนๆ ตอน 2 อาทิตย์ที่แล้วเห็นบ่ สี่แยกไทยอัน มันเป็นน้ำแข็ง ถนนก็เนี่ย ขนาดแยกยัง <laughs> มื่นแม่นบ่ มื่นแล้วผู้หนึ่งมาซอยก็มื่นไปนำกัน ผู้หนึ่งมาซอยก็มื่นไปนะ นอนกลางถนน 10 คน รถต้องจอดเด้อค่ะ เพราะว่ามันลุกบ่ได้อีหลี บ่ได้แกล้ง ต้องเป็น 10 นาทีถึงพากัน ไอ้มือผู้ชายมาคอยหิ้วแต่ละคน แต่ละคนยืมขอบ แล้วก็จับเหล็กลวดเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ มันมื่นจ้ะ ก็ว่าซื้อรองเท้าใหม่แล้วเด้ล่ะเพื่อนๆ มันถึงมื่น แบบหิมะตก แล้วทีเนี่ย ฝนตกมากทีเนี่ย อากาศมันเย็น ลบแม่นบ่ ติดลบ 10 ติดลบ 5 เนี่ย มันก็สิเป็นน้ำแข็งเนี่ยเพื่อนๆ มันเป็น ก็บางแย่ไปให้อาหารห่านน่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่ บางเทื่อมันเป็นน้ำน่ะ มันเป็นน้ำแข็งหมดเลย จุดน้ำ ยายแอดไปแถวๆ นี้ เป็นน้ำจืด เป็นน้ำแข็งหมด ผู้เฒ่าก็มื่นมื่นมื่นล้มแขนหักขาหักจั่งซี้ มื้อละ 10 คน มื้อละห้าคนมันก็เต็มโรงพยาบาลแล้วล่ะเพื่อนๆ มันสิเหลือติ รวมทั้งคนป่วยนำ ผักกาดดองผัดใส่อันหมูสามชั้นเด้อเพื่อน กินกับข้าวต้ม สิซื้อบักถั่วดินมาไว้อยู่ เวลานั้นฉุกเฉิน กินง่ายๆ ทอดบักถั่วดินกินกับข้าวต้ม หรือต้มใส่กระดูก ถั่วดินต้มใส่กระดูกหมูแซ่บๆ เด้อ ต้มไปเปื่อยแบบนี้เลย กินกับข้าวต้มเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกต้องเฮ็ดกับข้าวกินเอง มันแม่นอยู่อาหารกระป๋องอาหารเนี่ย บางเทื่อมันบ่แซ่บ เราต้องเฮ็ดกินเองมันจึงสิแซ่บ เฮ็ดจนให้มันแซ่บล่ะ ค่อยเอาไปให้คนอื่นกิน ถ้าเฮ็ดบ่แซ่บอย่าฟ้าวไปให้คนอื่นกินเด้อ กินของก่อน เฮ็ดน้อยๆ เดี๋ยวมันก็แซ่บเอง อันนี้รอบดึกแล้วนะ เพื่อน เลี้ยงผู้เฒ่า ที่เขาไปเลี้ยงผู้เฒ่าโฮมแคร์ ค่ะ ให้เป็นกะรอบดึกนำ โอ้ สิได้เงินเดือนเป็นแสน แสนกว่าพุ้นล่ะ มื้อละ 5,000 เนาะ แต่บ่ได้ว่ารวมทุกคนหรอกว่า บางคนก็เฮ็ดงานดีแม่นบ่ มื้อนั้นยายเพื่อนไปเห็นพอดี บางเทื่อผู้เฒ่าบ่แม่นลืมเลย ลืมเลยเด้ บางเทื่อเพิ่นจำได้ เวลาญาติสิกลับบ้าน ฉันอยากกลับบ้านกับเธอ แสดงว่าเพิ่นบ่มีสติอยู่ อย่าว่าเขาลืมเด้อ เฮ็ดเขาทั่วทีปเด้อเพื่อน สิเบิ่งผู้เฒ่าน่ะนะ แต่ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดอย่าว่าเด้อ อย่าเว้าจ้ะ อย่าเว้าคนที่เฮ็ด คนที่เล่นแต่โทรศัพท์ ก็เบิ่งเพิ่นแน่เนาะ เนี่ยเขานั่งทับฉี่ทับเยี่ยวแม่นบ่ เบิ่งแน่ เขาบ่ฮู้เรื่องอีหลีเวลาเขา เนี่ยพ่อใหญ่คือกัน เวลาเขาฉี่เขาเยี่ยว จะปวดฉี่ก็แล่นนำห้องน้ำไปอยู่ในห้องน้ำเลย มันสิบ่ได้เลอะ เฮาเฮ็ด เช็ดอิหยัง ถ้าเขาอยู่คนเดียวแล้วเลอะทั่วทีปแต่ทั้งกำแพงทั้งหยังอ่ะ บอกเขาบ่ได้เขาบ่ฮู้เรื่อง ถ้าปล่อยไปคนเดียวคือมือเขาจับดากก็ไปจับหม้องนั้นหม้องนี้เดี๋ยวสิว่าเขา แล้วไปหายเขาอีก เข้าไปกับเฝ้าเขาไปนำเขาแม่นบ่ล่ะ คือเขาบ่ทันติดเตียง พ่อใหญ่บ่ทันติดเตียงย่างแล้วเข้าห้องน้ำได้อยู่ ตอนแรกยายคิดว่าติดเตียง แต่บ่ติด ถ้ามีตะเกียบอุ้ยนั่นตัว โทษทีเด้อเพื่อนๆถ้ามีตะเกียบ ขูดใส่ปากขูดใส่ปากกินข้าวเดียวไป จ้ะ เนี่ยตบต้มเฮือฉายเฮือฉายที่เขาต้มหม้อใหญ่ๆไหม หม้อใหญ่ๆตำเยาวราชไหม อันนั้นแซ่บจ้ะ ต้มไปเป็นดำๆน่ะ เพื่อนๆแซ่บ กับผัดใบปอ ผัดใบกระเจี๊ยบไหม ผัดใส่กระเทียมไหม แห้งๆกินกับน้ำข้าวต้มแซ่บแซ่บ ใบกระเจี๊ยบเด้อเพื่อนๆแซ่บอีหลี เพราะว่าตอนเช้า คนกินก็ต้องกินข้าวต้มแม่นบ่ มีบักถั่วดินขั่ว มีผักผัดอิหยังกะซ้ำ ผัดให้มันเละๆจักหน่อยผักคะน้าคือผัดอิหยังกะซ้ำแม่นบ่ล่ะ ผัด อาหารประมาณจัก 3-4 อย่าง พอเขากินข้าวเขาน้อยๆเนี่ยเขาก็เชียร์ข้าวเป็นเกือบเป็นถ้วย ฮู้อยู่ หมู่เด็กน้อยบ่มัก หมู่เด็กน้อย เฮาเป็นแม่ครัวแม่นบ่ แบบข้าวถ้วยน้อยๆ ซ้อนๆ มันก็มาละเลงละเลง เทเข้า เทเข้าแม่นบ่ ถ้าแม่ถามก็ว่าพวกฉันกินเด้อ อย่าไปบอกว่าบ่กิน เต้าหู้ บางเทื่อก็ทอด ผัดใส่ถั่วงอก บางเทื่อก็ทอดแล้วก็ผัดซื่อๆ ยำ กินกับข้าวต้มนะเพื่อนๆ อาหารข้าวต้ม แซ่บ อันนี้กินได้เองนะเพื่อนๆ อุ่นๆ ฮ้อนๆ รอบดึกจ้ะ ครับ เหงื่อออกเลยเห็นไหม หลังจากหนาวๆ กินข้าวต้มเหงื่อออกแล้วเพื่อนๆ บ้านเฮาก็แปรงฟันก่อนยามเช้าเนาะ กินอีหยังก็ได้ ต้มยำปลา ต้มอีหยังก็ฮ้อนๆ สวยๆ ค่อยอาบน้ำจ้ะ มันเสีย เฮาอาบน้ำเย็นๆ มันเสียสุขภาพ แล้วลูกเดียวกินมาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชม ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามยายแอดเด้อ ก็บ่ต้องเขียนว่าเลิฟอันหนึ่งเลิฟสองดอกจ้ะ เห็นหน้ายายก็ไปละ แต่ก็ย่อยไปเนาะ บ่ต้องไปบอกว่าไปหาผมแน่เด้อ อิหยังเด้อ บ่ต้องเว้าอิหยังทั้งนั้นจ้ะ เพราะมันโดนทั้งสองคน โดนลบคะแนนทั้งเจ้าทั้งข่อย ถ้าเจ้าเขียนคำนั้นแม่นบ่เพื่อนๆ พยายามอย่าเขียนเด้อ ขนาดยายแอดมื้อนั้นยายแอดก็ว่ายายแอดเว้าดีแล้วนะ ก็ยังติดลิขสิทธิ์อันทีวีเข้ามา จักว่าเป็นอิหยัง อันบ่ได้แต่งหน้าเด้อจ้ะ เพราะว่าอันโดนอันกินอันน้ำข้าวต้มเข้าไป มันก็เลยขึ้นแดงจึ่งขึ่ง บัดทีนี้ก็เลยว่าอัน อุ้ย มันแดงอีหลี <laughs> บ่ได้แต่งอีหลีเด้อเพื่อนๆ เนี่ย มันหน้าธรรมชาติ หน้าธรรมชาติยายแอดเด้อ บ่ได้เฮ็ดอีหยังเด้อ ก็เดี๋ยวสิว่ายายแอดแต่ง ก็นั่นล่ะเพื่อนๆ ก็คือว่าอัน ก็บ่ต้องเขียนอีหยัง ก็มาเบิ่งกัน แล้วก็จะฮู้กันเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณด้วยใจเด้อ คลิปเมื่อวานเนี่ย ก็ยายแอดบ่คิดบ่ฝันเนาะ บ่ถึงมื้อขึ้นมา 300 กว่าคนที่มาเบิ่ง ยายแอดดีใจหลายๆ ยายแอดยังตกใจหมดเลย คือยายแอดก็ว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณด้วยใจที่เฮาได้เบิ่งซึ่งกันและกันเนาะ เฮาก็บ่ต้องไปว่ากันเนาะ อันเบิ่งแล้วก็คือบ่มาหา บางเทื่อมันไปช้าเนาะ ยายแอดเบิ่งอันแฟนเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ 88 เพิ่นบ่ยอม บางเทื่อเพิ่นบ่ยอมหลับยอมนอนกลางคืน เห็นว่ายายแอดได้มากินข้าวต้มเนี่ย เที่ยงคืนน่ะเด้ บัดทีนี้ก็เลยว่า เออ อันตอนเพิ่นน่ะก็ต้องเอาเพิ่นเข้าห้องน้ำจ้ะ แต่เพิ่นย่างเข้าห้องน้ำได้อยู่ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ไปนำเพิ่นก็สิเฮ็ดเลอะเทอะห้องน้ำแหม เฮาต้องมานั่งเช็ดแหม อุ๊ย ฮ้อนๆ กินข้าวต้มแล้วมันฮ้อน แล้วบัดทีนี้ก็เลยว่า เออ มันบ่แม่นว่าสิเบิ่งง่ายเด้อเพื่อนๆ คือเฮาไปเบิ่งผู้เฒ่า home care เนี่ย อันก็ไปเห็นสภาพมื้อนั้น แกก็ว่า โอ้ย จั่งซี้แอก็เบิ่งได้สบายแม่นบ่ล่ะ ก็เวลาผู้เฒ่าเหี่ยเฮ็ดหยังเหี่ยก็เช็ดให้เพิ่นแหน่ อย่าถ้าว่าบ่มีคนถ้าวันอาทิตย์แม่นบ่ล่ะ ก็เงินเดือนก็แพงเนาะเพื่อนๆ แต่ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดอย่าว่าเด้อ อันนี้ผู้ใดที่แยไปเห็นซื่อๆ เท่านั้นละ สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย พ้อแยคลิปหน้าเด้อจ้า